รู้หรือไม่ลงรูปคนอื่นแล้วคาดตาดำผิดพรบคอมมาตราสิบหกมีโทษจำคุกสูงถึงสามปีฟังไม่ผิดนะครับนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องหมิ่นประมาทนะไปดูพรบคอมมาตราสิบหกนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะฮะผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะฮะที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้นะครับซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นนะฮะปรากฏเป็นรูปภาพของผู้อื่นนะครับและภาพนั้นเกิดจากการตัดต่อเติมดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือวิธีการอื่นใดโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังหรือได้รับความอับอายอ่ะลงแค่รูปครับคุณผู้ชมครับรูปที่มีการตัดต่อต่อเติมไอ้ที่บอกว่าคาดตาดำเพื่อให้ไม่รู้ว่าเป็นใครจะได้ไม่ผิดหมิ่นประมาทเนี่ยนะฟังไม่ผิดนะไม่ผิดหมิ่นประมาทก็จริงแต่ไปผิดพรบคอมนะไปตัดต่อรูปนะแค่คาดตาดำอ่ะเออนะ แต่ผู้เสียหายเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ด้วยนะครับว่าไอ้รูปนั้นเนี่ยมันเป็นรูปของเรานะฮะบางทีคาดตาดำไปแล้วมันไม่รู้ว่าเป็นใครนะแต่คดีนี้นะมีกรณีศึกษาขึ้นมาแล้วนะไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยผมหยิบยกขึ้นมาลอยๆนะเป็นคดีที่ผมทำเองนะผมเป็นทนายฝ่ายจำเลยนะครับก็คือลูกความเนี่ยนะก็ไปคาดตาดำคนอื่นเขานะแต่ว่าเจตนาเขาอะปกติแล้วเนี่ยคาดตาดำเพื่อไม่อยากให้รู้ว่าเป็นใครนะมันจะได้ไม่ไม่ต้องบ่งบอกตัวจริงนะแต่ฝ่ายผู้เสียหายเขาไปอ้างว่านี่ไอ้คาดตาดำเนี่ยนะมันดูเหมือนโจรเวลาเขาเอ่อลงข่าวประกาศจับโจรเป็นบุคคลอันตรายใช่ไหมเขาก็คาดตาดำนะทำให้เสียหายนะเออนะปรากฏว่าเนี่ยอัยการฟ้องตามพรบคอมมาตราสิบหกนะฮะ ผลคือศาลชั้นต้นนะ รับรองสิทธิ์ตัวนี้นะครับว่าเป็นความผิดนะทำให้ได้รับความอับอายนะเป็นภาพที่เกิดจากการตัดต่อต่อเติมเติมแต่งทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะ ตอนนี้อุทธรณ์อยู่นะครับผมก็อุทธรณ์ประเด็นที่ว่าเอ้ยมันเจตนารมณ์ของพรบคอมเนี่ยนะครับมันไม่ใช้กับเรื่อง นี้นะมันไม่ใช้กับเรื่องการตัดต่อที่มันมีการดัดแปลงรูปอะไรอย่างนี้นะแต่ก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ศาลอุทธรณ์ท่านนะถ้าลงมาก็ผมก็บอกเลยนะครับถ้าศาลอุทธรณ์ลงโทษนะผมจะลงคลิปนี้นะครับแล้วก็บอกว่าไอ้ใครที่ตัดต่อรูปคนอื่นไปคาดตาดำเนี่ยมันผิดพรบคอมมาตราสิบหกกันให้หมดทั้งประเทศเลยนะไปแจ้งจับได้เลยนะครับนะก็ศาลชั้นต้นตัดสินได้อะเคสอื่นมันก็ต้องผิดเหมือนกันสินะเออนะถูกไหมนะครับดังนั้นแล้วถ้าใครโดนคาดตาดำนะไปแจ้งความจับได้เลยนะครับครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ นะ มันเข้าองค์ประกอบความผิดนะถึงแม้ว่าเจตนารมณ์แท้จริงแล้วของพรบคอมไม่ได้จะเอามาใช้กับเรื่องอะไรพวกนี้นะครับขนาดเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยมันแก้กฎหมายกันไปรอบนึงแล้วนะครับผมเชื่อเชื่อว่าเดี๋ยวถ้ามีคนไปแจ้งเยอะๆเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยมันแก้กฎหมายกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ยังแจ้งความได้อยู่นะครับยืนยันว่า